วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 29 เมษายน 2564 นะครับ
สวัสดีค่ะมาตำส้มตำกันนะคะ
ค่ะอยู่กับคุณชัยนันท์บังชูนะคะดิฉันกมลาศเอียดอู่ข่าวล่ามภาษามือของเราคุณจันทาธนพันธ์ค่ะ
ตอนเที่ยงค่ะ นี่ค่ะใส่พริกกี่เม็ด
วันนี้ประเด็นที่ต้องจับตาก็คือเรื่องของโควิด -19 อย่างเดียวเลยนะครับคือวัน
ค่ะ
1 เม็ด
นี้เองนะครับทางด้านของศบคชุดใหญ่นะครับถึงแม้จะมีการแถลงบอกว่ายอดผู้ติดเชื้อเริ่มลดลงแต่ว่าที่น่าห่วงก็คือว่า
2 เม็ด 3เม็ด 4 เม็ด 5เม็ด 6เม็ด 7 เม็ด
ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยยังคงพุ่งสูงอยู่นะครับและถ้าหากว่าดูเวลาแล้วนะครับก็เหลืออีกไม่กี่นาทีนะครับวันนี้
8 เม็ด 9 เม็ด
16 นาฬิกา
10 เม็ดนะ
จับตาการแถลงของศบคชุดใหญ่นะครับเรื่องของมาตรการคุมเข้มเลยนะครับว่าจะมีการใช้ยาแรงอย่างไรบ้าง
แกบอกพริกสดไม่ค่อยเผ็ด พริกแห้งหมดแล้ว
หลังจากที่หลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับรวมทั้งหลายวันที่ผ่านมาด้วยตัวเลขของผู้ติดเชื้อแตะ
ใส่กระเทียม 2 กีบ
2,000 มาหลายวันวันนี้ลดลงอยู่ที่ 1,871 คนถึงแม้จะดูเหมือนเบาใจแต่ว่ายังประมาทไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะอย่างที่คุณชัยนันท์บอกไปนะคะถึงแม้ว่ายอดของผู้ติดเชื้อจะลดลงแล้วแต่ว่ายอดยังอยู่ที่ 1,800 กับ 71 คนอยู่เลยค่ะวันนี้เสียชีวิต 10 คนนะคะและภายในแค่เดือนเดียวเฉพาะเดือนเมษายนค่ะมีผู้ป่วยสะสมสูงถึง
พริกเม็ดใหญ่ทั้งนั้นเลยนะต้องเผ็ด
34,707 คนเสียชีวิตสะสมถึง 94 คนค่ะ โดยนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคเปิดเผยข้อมูลผู้ติดเชื้อโควิด -19 วันนี้
พริกแห้งหมดแล้วต้องไปซื้อพริกแห้งมาไว้ แกชอบกินพริกแห้งเพราะว่าพริกแห้งมันเผ็ดดี
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 1,871 คนติดเชื้อในประเทศ 1,864 คนติดเชื้อจากต่างประเทศ 7 คนจนถึงขณะนี้มีผู้ป่วยที่ยังรักษาอยู่ 27,988 คนมีอาการหนัก 786 คนใส่เครื่องช่วยหายใจ 230 คนและวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก 10 คนนะคะ
ตอนนี้กักตัวอยู่ห้องนะคะ
เป็นชาย 8 คนหญิง 2 คนอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร 6 คนจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดสมุทรปราการจังหวัดยโสธร
ไม่ได้เป็นโควิดนะ แต่บริษัทให้กักตัวอยู่ห้อง
และจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดละ 1 คนส่วนใหญ่พบว่ามีโรคประจำตัวค่ะโดยปัจจัยเสี่ยงยังคงเป็นการสัมผัสญาติติดเชื้อมาเยี่ยมรับประทานอาหารกับเพื่อนร่วมงานรวมถึงผู้ป่วยติดเตียงที่มีผู้ดูแลติดเชื้อ
ก็เลยตำส้มตำกินแทบทุกวันเลย
และที่น่าสนใจในกลุ่มผู้เสียชีวิตนะคะก็คือมี 2 คนค่ะเสียชีวิตก่อนจะทราบผลติดเชื้อและ 1 คนเสียชีวิตวันเดียวกับที่ทราบผลบ่งชี้ได้ว่าอาการรุนแรงขึ้นนะคะขณะที่การระบาดระลอกใหม่ค่ะตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 29 เมษายน 2564
อ้าวลืมเอามีดมา
เพียงแค่ 1 เดือนนะคะมีผู้ป่วยยืนยันสะสม 34,707 คนเสียชีวิตสะสมถึง 94 คนและในจำนวนผู้ติดเชื้อระลอกใหม่นี้อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครมากที่สุดรองลงมาคือเชียงใหม่ชลบุรีสมุทรปราการและนนทบุรีค่ะสบคขอความร่วมมือประชาชน 12 จังหวัดนะคะงดออกจากเคหสถานโดยแต่ละจังหวัดมีช่วงเวลาที่แตกต่างกันตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ค่ะ
ตอนนี้เคอร์ฟิวแล้วค่ะ
โดยยืนยันไม่ใช่เคอร์ฟิวเพียงขอความร่วมมือเท่านั้นเพราะผู้ประกาศเคอร์ฟิวได้คือนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศบค
ล็อกดาวน์แล้ว สมุทรปราการกี่ทุ่มนะกี่ทุ่มนะพิทิศ
นี่แหละครับคือรายชื่อ 12 จังหวัดนะครับที่ประกาศเรื่องของการงดออกนอกเคหสถานเนี่ยคือแต่ละจังหวัดจะแจ้งเวลาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ฮะ
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมที่อยู่จังหวัดไหนต้องติดตามประกาศของจังหวัดนั้นอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
เห็น พยาบาลบอกว่า
ภาคใต้เองก็เช่นเดียวกันครับไปดูปฏิบัติการเชิงรุกนะครับในการค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด
4 ทุ่มถึงตี 4
-19 หลังจากที่ไปเจอคลัสเตอร์นะครับโดยเฉพาะคลัสเตอร์ของงานบวชแล้วก็เล่นการพนัน
มะนาวหมดค่ะ
มีคนที่ต้องติดตรวจเชื้อโควิด -19 ในถึง 200 คนด้วยกันครับ
ต้องใช้มะนาวขวด
เรื่องนี้นะครับสาธารณสุขอำเภอร่อนพิบูลโรงพยาบาลร่อนพิบูลโรงพยาบาลศรีชนและเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจังหวัดนครศรีธรรมราชระดมกำลังเข้าตรวจหาเชื้อโควิด
ปลาร้าไม้นะคะ ชอบกินของ ไม้
-19 ในหลายตำบลของอำเภอร่อนพิบูลเพิ่มเติมเพื่อปฏิบัติการเชิงรุกในการค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด
อร่อยดีไม่เค็ม
-19 หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 7 คนเดินทางมาร่วมวงพนันไฮโลในงานบวชอย่างน้อย 3 งานแล้วตระเวนไปตามบ้านของเพื่อนบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงอีกอย่างน้อย 3 หมู่บ้านตอนนี้ทำให้หลายคนในพื้นที่กลายเป็นกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับเมื่อวานนี้มีการตรวจหาเชื้อให้กับชาวบ้านที่สัมผัสเสี่ยงสูงดังกล่าวไปแล้วกว่า 200 คนครับและอยู่ระหว่างรอผลเรื่องนี้นายแพทย์จรัสพงษ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปเก็บตัวอย่างตรวจเชื้อในทุกพื้นที่ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงซึ่งในกลุ่มนี้นะครับมีการตรวจพบเชื้อแล้วอย่างน้อย
น้ำตาล
4 คนจึงประกาศเตือนให้กลุ่มเสี่ยงสูงที่อยู่ในไทม์ไลน์ดังกล่าวแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่อย่างเร่งด่วนนะครับซึ่งสาธารณสุขก็เตรียมทีมที่เรียกว่า Active Case Finding ครับทำการค้นหาเชิงรุกอย่างต่อเนื่องค้นหาเชื้อในพื้นที่เสี่ยงอย่างละเอียดด้วยในขณะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายก็เร่งตรวจสอบตามพื้นที่ต่างๆ
รสดี น้ำปลายังไม่ใส่นะ กลัวมันเค็ม
ที่เสี่ยงต่อการรวมกลุ่มและเกิดการแพร่เชื้อของโควิด -19 นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นคืนแรกเลยนะครับที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศขอความร่วมมืองดออกจากเคหสถานตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึงตี 4 ลดการแพร่ระบาดและก็แพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 นี่แหละครับทำให้บรรยากาศโดยภาพรวมในพื้นที่ค่อนข้างเงียบเหงา
4 ทุ่ม จนถึงตี 4 ห้ามออกจากบ้าน
ส่วนใหญ่เข้าใจสถานการณ์และก็ให้ความร่วมมือครับพร้อมปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ 46 คนผู้ป่วยสะสมรวมแล้ว 609 คนนะครับ
ชิม
จากพื้นที่ภาคใต้นะคะไปต่อกันในพื้นที่จังหวัดทางภาคอีสานกันบ้างที่จังหวัดนครราชสีมานะคะคุณผู้ชมทางผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
มันจะจืด
มีการสั่งปิดหมู่บ้านศาลเจ้าพ่ออำเภอวังน้ำเขียวเป็นเวลา 14 วันนะคะหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในครอบครัวมากถึง 10 คนแล้วก็ออกกฎเข้มเลยนะคะถึงประชาชนที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ในจังหวัดนครราชสีมายังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องนะคะถึงแม้ว่าวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่
ใครไม่สวมหน้ากากอนามัยอ่ะ โดนปรับ 6,000 นะคะ
11 คนลดลงจากเมื่อวานทำให้นายวิเชียร จันทรโรไทยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
อร่อยละ ใส่ได้เลย
สั่งคุมเข้มควบคุมพื้นที่เสี่ยงในจังหวัดค่ะโดยเฉพาะที่หมู่บ้านศาลเจ้าพ่อหมู่ที่ 1 ตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวได้สั่งปิดหมู่บ้านเป็นเวลา 14 วันตั้งแต่วันที่ 28 เมษายนถึง 11 พฤษภาคมเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคหลังพบผู้ติดเชื้อ 10 คนในครอบครัวเดียวกันและพบว่ามีผู้สัมผัสในหมู่บ้านเสี่ยงสูงอีก 20 คนและเสี่ยงต่ำอีก 12 คนนะคะ
ใส่ได้เลยค่ะ
โดยเป็นการระบาดจากผู้เป็นพ่อและลูกชายค่ะที่เดินทางไปรับญาติในต่างจังหวัดจากนั้นกลับมาพบปะกับเครือญาติในช่วงเทศกาลสงกรานต์จนเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อนะคะทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมายังออกกฎเข้มค่ะลงโทษผู้ที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ต้องมีการถ้าเกิดว่าพบนะคะหากฝ่าฝืนจะถูกดำเนินคดีทันที
ครึ่งลูกนะคะเนี่ย ซื้อมะละกอมาลูกหนึ่งตามครึ่งลูก ได้เยอะเลย
ครับ
แต่ขณะนี้ยังมีผู้ที่ยังคงกระทำความผิดอยู่นะคะส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะวันนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสะเกษได้สั่กักตัวทีมแพทย์บุคลากรทางการแพทย์
ตามเลย
รวมไปถึงผู้ป่วยและญาติกว่า 50 คนนะคะ หลังพบผู้ป่วยที่เข้ารักษาในโรงพยาบาลติดเชื้อโควิด เพื่อสังเกตอาการค่ะ และคัดแยกผู้ป่วยโควิด
ไม่มีมะขามใส่
-19 รายนี้ออกจากอาคารผู้ป่วยดังกล่าวแล้วนะคะ
มันก็เลยไม่เป็นน้ำเท่าไหร่
กรุงเทพมหานครตอนนี้ผู้ติดเชื้อคืออันดับ1นะครับ อันดับที่2ก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ เมื่อวานนี้ผู้ติดเชื้อ 89 คน แต่ว่าวันนี้เนี่ยติดเพิ่มอีก 68 คนนะครับ คือตัวเลขเหมือนจะลดลงแต่ว่ายังไว้วางใจไม่ได้ครับ โดยเฉพาะคลัสเตอร์ที่เจอก็คือที่เรือนจำกลางอำเภอแม่แตงตอนนี้ติดเชื้ออยู่ 177 คนนะครับ เรื่องนี้ครับ ดร.ทรงยศคำชัย หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
ใส่น้ำปลาร้าอีกว่า มันไม่เป็นน้ำน้ำ
จากกรณีที่ชาวเชียงใหม่ค่อนข้างเป็นกังวลเกี่ยวกับกลุ่มเสี่ยงที่วัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากมีผู้ติดเชื้อเข้าไปร่วมงานศพในวัด ล่าสุดเจ้าหน้าที่ไปตรวจกลุ่มเสี่ยงพระสงฆ์นะครับ ผู้ร่วมงานทั้งหมดแล้วจำนวน 115 รูปครับ เบื้องต้นทั้งหมดเนี่ยไม่เจอเชื้อโควิด -19 แล้วก็สั่งกักตัวจำนวน 14 วันแล้ว ยืนยันนะครับสถานที่วัดสวนดอกปลอดภัยจากเชื้อโควิด
ชิม
-19 ประชาชนเองสามารถเข้าไปทำบุญได้ตามปกติ แต่ว่าต้องไม่ประมาทครับ ในขณะที่คลัสเตอร์ที่หลายคนเป็นห่วงก็คือที่เรือนจำกลางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ล่าสุดมีผู้ติดเชื้อรวมแล้วทั้งหมด 177 คนจาก 6,404 คน ตอนนี้ทั้งหมดรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามของเรือนจำกลางเรียบร้อยแล้วด้วย ภายใต้ระบบการป้องกันควบคุมโรคแบบ
น้ำตาล
Normal and Seal ครับ มีการควบคุมโรคแล้วก็รักษาพยาบาลอยู่ในระบบปิดภายในเรือนจำ คาดว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ใน 28 วัน ส่วนเพจ Facebook ของโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ครับ โพสต์ภาพผู้ติดเชื้อโควิด -19 บอกว่าเป็นเด็กเล็กอายุเพียง 22 วัน ตอนนี้เนี่ยอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
ชิม
อยู่ในความดูแลของกุมารแพทย์โรงพยาบาลนครพิงค์ นายวีรพันธ์ดีอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าสถานการณ์โควิด -19 ของจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้คือถึงแม้ตัวเลขจะลดลงนะครับ ขอเวลาอีกเพียง 14 วันคาดว่าสถานการณ์โควิด -19 ของจังหวัดเชียงใหม่จะคลี่คลาย แต่ว่าช่วงนี้ขอความร่วมมือเลยครับ
อร่อยละ
ประชาชนเองนะครับต้องปฏิบัติตามคำสั่งแล้วก็ที่สำคัญอยู่บ้านลดความเสี่ยง หากมีความจำเป็นต้องออกบ้านให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเลย แล้วก็เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับ ล่าสุดมีรายงานสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด -19 รายใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มขึ้น 68 คน ยอดผู้ป่วยสะสม 3,516 คนนะครับ
ใส่ถาดนี้เลย
จากสถานการณ์ที่พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ คราวนี้มีคำแนะนำค่ะว่าให้เราทุกคนมาช่วยกันจับตาดูกันหน่อยว่าสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ
เพื่อจะมาดูกันว่าตกลงแล้วมาตรการที่ทางรัฐบาลออกมานั้นมีความเข้มงวดพอแล้วหรือยังค่ะ นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์รองประธานกรรมาธิการสาธารณสุขวุฒิสภากล่าวถึงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ช่วงหลังสงกรานต์จนถึงปัจจุบันว่าให้ดูตัวเลขผู้ป่วยเพิ่มนับจากวันที่ 15 ถึง 29 เมษายน
นี่ค่ะ เต็มถาดเลยนี่ค่ะ
จะเป็นตัวบ่งชี้ว่ามาตรการรัฐได้ผลหรือไม่ ซึ่งตัวเลขที่ผ่านมาพุ่งสูงขึ้นในระดับ
อร่อยมากเผ็ด นี่ค่ะ
2,000 กว่าคนนะคะคุณผู้ชม แสดงว่ามาตรการในช่วงสงกรานต์นั้นไม่ได้ผลค่ะแม้ตัวเลขในขณะนี้มีท่าทีทรงตัวและมีแนวโน้มลดลงในวันนี้
มาค่ะกินด้วยกัน
แต่ยังคงต้องวัดกันที่ตัวเลขผู้ป่วยของวันพรุ่งนี้ค่ะ
นี่น่ากินมาก
ซึ่งเป็นจำนวนผู้ป่วยของวันที่
นี่ค่ะ
29 เมษายน ส่วนมาตรการล่าสุดที่ออกมาจะได้ผลหรือไม่นะคะรอวัดต่อจากนี้ไปอีก1สัปดาห์ถ้าไม่ได้ผลต้องออกมาตรการเพิ่มค่ะ
ทีสเสร็จแล้ว